สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูเตาน้ำมันนะครับ ซึ่งผมออกแบบและผลิตเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ใช้เหล็กจากวัสดุที่เหลือนะครับทำเองก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เรามี ตู้เชื่อมนะครับ มีเทคนิคการเชื่อมนิดหน่อยก็สามารถใช้ได้นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ มีอยู่3หลักด้วยกันที่จะทำให้มีเปลวไฟนะครับ1น้ำมันนะครับ2ลมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ นะครับ คือเตานะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ทุกๆคนแล้วก็ ทำเป็นกระบอกตัวนี้นะฮะ ไว้สำหรับใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ทำท่อนะครับ ไว้เติมน้ำมันนะครับ กรณีที่น้ำมันแห้งนะครับ เราก็เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีบ้านอยู่ติดถนนนะฮะทุกคนนะ แล้วก็พอได้ฐานตัวนี้มานะครับเราก็ ทำเป็นเตาตัวนี้แล้วก็เจาะท่อลมนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยนะครับไปเป่านะครับเห็นไหมฮะสังเกตดูเปลวไฟนะครับ ตัวนี้หม้อไม่ดำนะครับ ตัวนี้เราสามารถล้างง่ายนะครับ เพราะว่าจะเป็นแค่คราบน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเป่าปุ๊บก็จะมีท่อ ลมนะครับ ไปกระจายที่เป็น เปลวไฟนะครับ ก็จะแตกออกเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแก๊สเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าค่าแก๊สฟรีนะครับ0 บาทเลยนะฮะ สามารถต้ม หัวหมูต้มอะไรที่ใช้เกี่ยวกับ ที่เราต้องใช้เกี่ยวกับน้ำมันเยอะๆนะฮะหรือ เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรของใหญ่ๆนะครับ ที่เราต้องต้มนะครับ ทุกคนนะ นี่ครับ ผมก็เอาน้ำมันนะครับ ใส่กระบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดก๊อกเพื่อทำการควบคุมน้ำมันนะครับ ไม่ให้จะให้ไหลลงเยอะไหลน้อยก็ปรับได้นะครับทุกคนนะในน้ำมันไหลลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอไหลลงมาปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ตัวนี้ก็จะทำปฏิกิริยากับความร้อนนะครับ พอน้ำมันเนี่ยนะครับ มีความร้อนนะครับ ก็จะเกิดเป็นไฟนะครับ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ ก็สามารถใช้น้ำมันเก่าน้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันเป็ดน้ำมันไก่นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นน้ำมันที่เราเหลือจากการใช้งานนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมก็ต้มน้ำกระท่อมนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะฮะ แล้วทีนี้พัดลมนะครับ จะเป็นโบวีตัวนี้ครับ สามารถปรับ โวลต์ได้นะฮะนะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ประมาณ7โวลต์นะครับ9โวลต์นะครับ สังเกตเสียงลมไฟจะแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟจะแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแรงมากนะครับ สามารถใช้งานได้กับ อุตสาหกรรมได้นะครับ ลดต้นทุนจากการใช้แก๊สนะครับ ในยุคที่แก๊สแพงแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ แบบหรือว่า จะปรึกษาสอบถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับ ฝากช่อง ใหม่เราไว้ด้วยนะครับ กับงาน DIY ใช้งานได้บ้านๆนะครับผมสวัสดีครับ